ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับ ผมเอาเหรียญนะครับ เหรียญหลวงปู่ศรีนะครับ วัดถ้ำเขาบุญนาคนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ มาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ วันนี้นะครับ อันนี้นะครับที่พี่ๆเห็นอยู่นี้จะเป็นเหรียญชื่อว่าเหรียญพรหมวิหารนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เหรียญนี่นะครับ จะจัดสร้างภายในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับตามที่เหรียญได้บอกไว้ด้านหลังเลยนะครับ นะครับ นี่นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญที่ปลุกเสกยาวนานเลยนะครับ นะครับ ซึ่งเหรียญรุ่นนี้ท่านนะครับ หลวงปู่ศรีท่านได้นำนะครับ ไปเก็บไว้ที่กุฏิของท่านนะครับ แล้วท่านก็นั่งสวดมนต์ภาวนาปลุกเสกไปเรื่อยนะครับ ยาวนานมากนะครับ ถึงสามเดือนนะครับ หรือว่าตลอดทั้งพรรษาเลยก็ว่าได้นะครับนะครับ ถือว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับ ปลุกเสกได้ยาวนานนะครับ นะครับ นอกจากจะสวดภาวนาแล้วก็ยังอธิษฐานจิตนะครับ นะครับ ยาวนานที่สุดเลยนะครับ นะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ หลวงพ่อนะครับ ก็อายุนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ปีนะครับ อ่า นะ ซึ่งเป็นเหรียญทันท่านที่ใช้ได้อย่างสบายใจเลยนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นหลวงพ่อหันข้างนะครับ ครึ่งองค์นะครับ นี่นะครับ อันนี้เหรียญสวยๆเดิมๆเลยนะครับ เหรียญสวยเดิมเลย ผิวเดิมๆนะครับ นี่นะครับ อันนี้นะครับ ซึ่งมีอยู่หลายบล็อกนะครับ เหรียญปู่ศรีนะครับ แต่วันนี้ผมจะเอามาก็จะคือจะเป็นเหรียญด้านหน้าเนี่ยเป็นบล็อกธรรมดานะครับ ด้านหลังจะเป็นบล็อกเงินนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปรับชมพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ พื้นผิวเนี่ยจะเป็นเหมือนแอ่งกระทะนะครับ เป็นเหมือนแอ่งกระทะนะครับ ขอบเนี่ยจะนูนสูงขึ้นมานะครับ นี่นะครับ พื้นผิวเนี่ยเรียบตึงเลยนะครับ พื้นผิวเรียบตึง พี่ๆเพื่อนๆจำตัวอักษรให้ดีนะครับ ขนาดของฟอนต์ความหนาของตัวอักษรนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะครับ ตามพื้นผิวเหรียญจะเรียบตึงนะครับ และจะมีเส้นเป็นเส้นขนแมวนะครับ ตามพื้นผิวเหรียญนะครับ นี่นะครับ ขอบนะครับ ดูขอบนะครับ นูนสูงขึ้นมานะครับ นี่นะครับ แล้วเพื่อนๆสังเกตด้านบนนะ นะครับ ขอบนะครับ ที่อยู่ นะครับ จะมีเหมือนเส้นปิ้นอยู่เส้นหนึ่งนะครับ ใต้ใต้ขอบเหรียญนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยจะมีอยู่เส้นหนึ่งนะฮะ จำไว้เป็นการดูได้นะครับ นี่นะครับ ดูเส้นหน้าผากนะครับ เส้นหน้าผากจะต้อง มีมิตินะครับ มีมิตินะครับ อันนี้คือเหรียญไม่ได้ใช้เลย นะครับ เจ้าของเก่าเก็บไว้ในกรอบสแตนเลสนานมากนะครับ นี่นะครับ โค้ดนะครับจะต่อว่าตรงคอนะครับ นี่จะมีโค้ดนะ โค้ดก็จำให้แม่นๆนะครับ จำตัวลักษณะโค้ดให้แม่นๆนะครับ อ่านะครับ นี่นะ ผิวนี่โอ้โหแบบลมน้ำตาลแบบสวยๆเลยนะ ไม่ได้ใช้ก็จะเป็นผิวแบบออก ลุ้งๆหน่อยนะ ลุ้งๆนะ เม็ดตาอ่าเป็นเม็ดเลยนะฮะ เม็ดตาเป็นเม็ดเลย จำพิมพ์ให้ แม่นๆนะครับ รุ่นนี้มีของเก๊ด้วยนะครับ มีของเก๊ด้วย นี่นะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ อ่านี่นะครับ ด้านหลัง นะครับ พื้นผิวเหรียญก็จะลงไปลึกนะครับ ขอบนี้จะตั้งขึ้นมานะครับ ตั้งขึ้นมา นี่เพื่อนๆเห็นไหมว่า พื้นเนี่ยโอ้โหเรียบตึงมากนะ แล้วจะปรากฏเส้นรัศมีนะครับ วิ่งออกขอบเหรียญเยอะมากนะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่นะ เต็มเลยจะเป็นเส้น เหมือนเหรียญทั่วๆไปนะครับ เนี่ยนะครับ เนี่ยจะวิ่งนะครับ เหมือนแบบตัวอักษรจะมีหาง เนี่ยนะครับ คำว่านาคเนี่ยชัดเจนเลยนะ วิ่งออกนอกเหรียญเลยนะ แล้วต้องคมลึกแบบนี้นะ นี่นะครับ สวยมากพรหมวิหาร เป็นเหรียญที่น่าใช้มากนะ ตอนนี้ยังพอซื้อเก็บได้นะครับ และนี่จะเป็นบล็อกเงินนะ เพื่อนๆดูนะ ด้านหลังนะ ดูง่ายนะ ตาเปล่าก็ดูออกเลยนะ แต่ต้องดูให้มันลึกๆแบบนี้นะ เป็นมิติแบบธรรมชาติแบบเนี้ยนะ เนี่ยจะมีขีดเนี่ยนะ เออขีดตรงเนี้ยด้านหลังเนี่ยนะ แล้วข้างบนนะ ด้านบนก็ คือเขาจะวิ่งมาเลยเนี่ย วิ่งตั้งแต่ตรงเนี้ย ข้างบนเลยปรื๊ด แล้วก็มาตรงนี้อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่งก็จะเป็น เนี่ยนะครับ เนี่ยหนึ่งเส้น แล้วข้างบนนี่อีกเส้นหนึ่งบนบนห่วงเนี่ย เอ่อบนบนหู เออบนหูเหรียญนะ นะครับ แล้วดูหูนะ การปิ้นการเจาะของเขาน่าจะเป็น ธรรมชาตินะครับ จะเป็นธรรมชาติเลย ปิ้นแบบธรรมชาติไม่ได้จงใจทำให้ปิ้นนะครับ นี่ครับ โอ้โห ผิวสวยมากเลยเหรียญนี้ แล้วมาดู ความหนาของขอบเหรียญนะครับ นี่จะประมาณนี้เลย เท่าที่สังเกต เหรียญ เก๊นี่เขาจะตัดแบบคมปืดไปเลยทีเดียวนะ อันนี้จะเป็นแบบ เป็นทรายครึ่งหนึ่งเลยนะ เออเป็นแบบตกทรายครึ่งหนึ่ง นี่นะ ตกทรายทั่วๆไปนะครับตามเหรียญนะปีหนึ่งกว่านี่ก็ต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับเดิมมากอันนี้ นะครับ เป็นเหรียญที่น่าใช้อีกรุ่นหนึ่งเลย ของหลวงปู่ศรีนะ ราคาจับต้องได้นะครับ นะครับก็ราคาก็ สองพัน บวกลบนะครับ สองพัน สามพัน บวกลบนะครับแล้วแต่สภาพนะครับ แล้วแต่บล็อกแล้วแต่ ราคาณปัจจุบันช่วงนั้นๆด้วยนะครับ นะครับถ้ามีก็ ยินดีรับเช่านะครับยินดีแบ่งปันนะครับติดตาม กดติดตามเลยได้เลยนะครับพี่ๆนะครับมีเพจนะครับ แอดไลน์แอดไลน์ได้เลยนะครับจะทิ้งข้อความไว้ที่ นี่นะครับ ใต้คลิปนะครับ นี่นะครับ อ่านรายละเอียดได้เลยนะครับใต้คลิปมีบอกอยู่นะครับ นี่นะครับอ่ะนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอจบนะครับการรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูได้ชี้จุดนะครับ บอกราคาณปัจจุบันนะครับ นะครับยังไงฝากเพื่อนๆกดไลค์กดถูกใจกดแชร์ และกดติดตามไว้ได้เลยนะสั่นกระดิ่งไว้เลยนะเออนะครับเวลามันผมลงคลิปมาใหม่ๆเนี่ย พี่ๆเพื่อนๆจะเห็นอย่างแรกเลยเพราะมันจะแจ้งเตือนที่หน้าจอเลยนะ นะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับครับสวัสดีนะครับ